Ligesom, hvad heller?
Der kan du få et nyt job.
<laughs>
Der kan du få et nyt job.
Det er meget hygge. Hvad? Jeg har det godt.
Prøv at se lige der i solen, der er der hyggeligt, hva'?
Det er meget ligesom, du ved det godt, når vi har set sådan alting, krop den er virker.
Ja, ja, det er rigtigt.
Det er rigtigt, ja. สิบแปด เค ค่ะ นี่ค่ะ ย่า นะคะเนาะ มาจากสเปนค่ะ เยอะ ก็คือแบ่งกันไปแล้ว แล้วก็นาฬิกา นาฬิกาเรือนนี้แม่ย่าซื้อให้ตั้งแต่วันที่มาเดนมาร์กได้ปี เพราะว่าตอนนั้นเป็นวันเกิด สามสิบ ปี ก็ นี่ค่ะ เป็นไข่มุก เป็นทอง สิบแปด เค หมดเลยค่ะพี่น้อง มันจะเป็นเซตกันหมดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทั้งแหวนแล้วก็ทั้งตัวนี้แล้วก็ต่างหู นี่ค่ะพี่น้องสมบัติที่แม่ย่าทิ้งไว้ให้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็คือ มีที่แบ่งกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ นี่ค่ะ เป็นแหวนมุกซื้อมาจากสเปนค่ะย่าซื้อมาจากสเปนยังไม่ได้ใช้ เป็นทองค่ะพี่น้อง สิบแปด เค ค่ะ นี่ค่ะ ย่านะคะเนาะ มาจากสเปนค่ะ ย่าเป็นคนชอบสะสมซื้อของพวกนี้เป็นทองเนาะค่ะเนาะเขาเขียนไว้เลยค่ะ สิบแปด เค ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะไปงานค่ะพี่น้อง จะไปงานเลี้ยงค่ะ ก็เลยจะเอาที่สมบัติที่แม่ย่าทิ้งไว้ให้เนาะค่ะเนาะ จะเอามาใส่ไปงานค่ะพี่น้อง วันนี้จะไปงานค่ะ ครั้งแรกที่ออกงานนะคะนะ เป็น เป็นคู่กันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นต่างหู ต่างหูเราใส่ได้สองแบบ การเรือนนี้แม่ย่าซื้อให้ตั้งแต่วันที่มาเดนมาร์กได้ปี เพราะว่าตอนนั้นเป็นวันเกิด สามสิบ ปี นี่ค่ะ เกือบ นี่ค่ะ สิบหก ปีเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นาฬิกาเรือนนี้ สิบหก ปีค่ะพี่น้อง คิดถึงความหลังคิดถึงแม่ย่าก็เลยไปหามาใส่แม่ย่าดีมากค่ะพี่น้อง แกดีค่ะแกดีทุกอย่างให้เราทุกอย่างที่แกให้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าให้จนนั้นแบบคือให้อ่ะ ให้ แกรักแม่ย่ารักลูกสะใภ้เนาะแม่ย่าส่วนมากก็จะรักลูกสะใภ้นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นนาฬิกาเรือนแรกของเมียฝรั่ง ย่าซื้อให้นะคะนะสิบหกปีที่แล้ว นี่ค่ะไม่ใช่มาอวดนะคะก็แค่อุ้ยมีแค่นี้มันก็เอามาอวดไม่ได้อวดค่ะเพียงแค่จะเอาให้พี่น้องดูว่า แม่ย่า ไปเก็บ แล้วก็ นี่ค่ะ เป็นไข่มุก เป็นทอง สิบแปด เค หมดเลยค่ะพี่น้อง มันจะเป็นเซตกันหมดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทั้งแหวนแล้วก็ทั้งตัวนี้แล้วก็ต่างหูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้าเซตกันเลยค่ะวันนี้แหละค่ะจะใส่ไปงานเนาะค่ะเนาะ ไปขูดสมบัติแม่ย่าออกมาค่ะพี่น้อง <laughs> จะมาใส่แม่ย่าคงดีใจเนาะค่ะเนาะ แม่ย่าคงดีใจ นี่แหละค่ะพี่น้องอยากใส่ค่ะอยากเอาออกมาใส่เนาะค่ะเนาะจะไปงาน ดูก่อนค่ะว่าจะใส่แบบไหนนะคะเนาะ เอาขูดสมบัติแม่ย่าออกมา แฟนก็ดีใจที่ถ้าเราใส่เนาะค่ะเนาะแกก็แบบเออคือเราไม่ได้รังเกียจเราไม่ได้รังเกียจอะไรค่ะพี่น้องก็คือบางทีเราไม่ได้ไปงานเพราะว่า สองปีแล้วไม่ได้ไปไหนมาไหนเนาะค่ะแหวนน่ะ ก็คือมันจะนิ้วเรามันเล็กนะคะพี่น้องก็คือแหวน แล้วจะไปเอาไปที่ร้านให้เขาตัด แล้วก็หนีบค่ะหนีบได้นะคะเนาะชอบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยค่ะพี่น้อง สมบัติสมบัติเอามาโชว์เอามาอวด ของสะสมเอามาอวดค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นพวก นี่ก็เป็นหินค่ะพี่น้องหิน แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแหวนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แหวน แหวนทองของเดนมาร์กของแม่ย่าค่ะพี่น้องแกให้มาแบ่งกันหมดแล้วนะคะใส่ไม่ได้ค่ะหลวมหมด ที่แม่ย่ามีให้นะก็แบ่งสมบัติกันเนาะค่ะเนาะว่ามีก็มีสร้อยคอแต่ก็เอาไปไว้ที่ตู้เซฟค่ะพี่น้องก็คือไม่ได้เอาไว้ที่บ้าน ก็มีสมบัติที่แม่ย่าทิ้งไว้ให้มีเยอะค่ะพี่น้องก็คือแบ่งกันแล้วค่ะ เนาะเยอะมาก แม่ย่าเป็นคนชอบสะสม ทองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะตลับนี่คิดดูอ่ะพี่น้อง คิดดูอ่ะแกเก็บไว้ได้ไงแกเก็บไว้อ่ะเก็บจนแบบว่าอือหือ นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่เก็บไว้ แล้วก็เก็บไว้แบบนี้ค่ะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างไม่ใช่ไม่ได้มาอวดนะคะไม่ได้มาอวดก็แค่อยากเอามาให้พี่น้องดูว่า จะไปงาน ก็เลยเก็บมาก็เลยไปเห็นว่าอุ๊ยจะเอาไปใส่ดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ออกงานนานแล้วเนาะจะไปทานข้าวค่ะวันนี้ก็เลย เอามาให้พี่น้องดูนะคะนะว่าอุ๊ย ไปเอาแหวนไปเอา ไปเอาชุดไข่มุกแม่ย่ามาใส่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะเปิดกลุ่ใส่ชุด เออ เอาชุดแม่ย่า ใส่ยากยากพี่น้องเลย กลัวใส่แล้วถอดออกไม่ได้ยังเพราะว่ายังไม่ได้แต่งตัวค่ะพี่น้อง มันเหมือนยาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าจะใส่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดเดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าจะใส่ชุดอะไรเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สวยนะพี่น้อง สวยดีเนาะ โอเคแล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้มาเมาส์มอยค่ะเอาเปิดกลุ่สมบัติแม่ย่าเนาะค่ะนะว่ามีอะไรบ้างโอเคแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ